ค่อยไล่ไปเรื่อย
แอบดูน้องปูกินอาหารน้องปูเพิ่งลงเคอรี่มา
ๆมันต้องไล่หักทีละท่อนไม่ เดี๋ยวให้มันทะลุทะลุไปให้มัน
ตะกี้ วันนี้วันที่5 กุมภา น้องปูเพิ่งลงเคอรี่มาก็ใส่ในกะละมังไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะเอาไปลงที่เลี้ยง ตอนนี้เรา
หักไปเลย
ยังอยู่ไกลบ้านก็เลย ขังในกะละมังก่อน 25 ตัวอยู่ในกะละมังแค่นี้ จริงเราสั่งมา30 ตัวแต่ว่ามันตายระหว่างเดินทาง5 ตัวก็เหลือแค่25 ตัว อันนี้เจ๊ให้น้องกินลูกชิ้นปลา เนี่ยน้องกำลังกินอยู่เห็นไหม สงสัยรู้ว่าโดนแอบถ่ายสงสัยรู้โดนแอบถ่าย เพราะมันมีแสงแฟลชอยู่
ที่ไม่ครีมเอาครีม
กินเก่งเพิ่งลงมาถึงกินแล้วโน่นอีกตัวหนึ่งจะมาแย่ง
ได้อยู่นะ
อีกตัวหนึ่งมา ปูถ้าเราทำที่ซ่อนไม่เพียงพอมันจะกัดกันตาย แต่ว่า25 ตัวจุอยู่ในกะละมังเดียวกันนี่คือว่าแค่คืนเดียวเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปใส่ห้องที่เราจะเลี้ยง ปูนาในห้องแอร์
เดี๋ยวผมทำร่องก่อน
โหชอบลูกชิ้นปลาโหกินใหญ่เลย ไอ้ขาวๆนั่นคือลูกชิ้นปลา ถ้าเป็นไปได้เราให้น้องกินปลาสดอ่ะจะดีกว่าแต่ว่าเจ๊ไม่มี
เยอะ
อันนี้ก็เลย แวะร้านขายลูกชิ้นทอดก็เอาลูกชิ้นปลามาแต่ไม่ต้องทอด เอามาให้น้องกินเลย อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วดิ กินไปเยอะแล้วอ่ะชิ้นเบ้อเร่อเลย อีกตัวอยู่ไหนไม่รู้ หายแล้ว
ต้องเรื่อง
อันนี้สั่งพ่อแม่พันธุ์มาจากนครศรีธรรมราชคู่ละ30ตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ตัวใหญ่มากเห็นแล้วตกใจเลยอ่ะ ที่อื่นอาจจะคู่ละ100นะตัวขนาดเนี้ย เจ้านี้ขายถูกคู่30ตัวใหญ่มาก แม่ค้าบอกเคลมให้ตาย4ตัวบอกเอ้ยไม่ต้องเคลมคู่ละ30ตัวใหญ่ขนาดนี้ตายแค่4ตัวไม่ต้องเคลม แม่ค้าเลยบอกถ้าพี่สั่งรอบหน้าหนูจะใส่เผื่อมาให้นะพี่ โอเคแม่ค้าก็มีคุณธรรมสูง โอเคค่ะบายบาย